จัดมาให้ชมนะผมสำหรับ Honda Accord เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับคันนี้บอกเลยว่า Turbo แรงๆเลยนะครับกับเลขไมล์แค่ ห้าหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะครับกับราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หมื่นสองพัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นตอนนี้นะครับ หนึ่งจุดสองเก้า เท่านั้นเลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนตัวนี้นะครับประวัติศูนย์ชัดเจนนะเดี๋ยวผมพาดูนะครับตัวนี้ใบประวัติศูนย์ยังอยู่ครบเลยนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆเข้าสเปคนะครับผมบอกเลยว่าครบถ้วนแน่นอนนะครับใครกำลังสนใจกำลังหา Accord ตัว Gen สิบ ไปใช้งานนะครับและก็อยากได้ตัวเบนซินล้วนมาดูคันนี้เลยนะครับเฉลี่ยนะกินน้ำมันนะผมอยู่ประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก โลลิตรเท่านั้นเองนะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะสวยด้วยนะครับใครสนใจอดทนไม่ไหวแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันได้เลยครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับเซลล์โอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับและวันนี้นะผมพามาชมนะครับสำหรับรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมตัวนี้เป็น Honda Accord นะครับ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo ตัวนี้นะครับปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้นะประวัติศูนย์ชัดเจนแน่นอนนะครับผมโอ้โหสภาพสวยงามนะสำหรับตัวนี้นะครับกระจังด้านหน้าไฟหน้าได้เป็น Full แอล อี ดี ครบถ้วนเลยนะครับสำหรับคันนี้เลขไมล์แค่ ห้าหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับอ่ะแล้ววันนี้นะในคลิปนี้นะครับมีเพื่อนหลายๆคนนะครับกำลังรีวิวรถเข้าใหม่เช่นกันนะครับตอนนี้เติมสต็อกในช่วงสิ้นปีนี้นะครับผมจะไปตั้งขายในช่วงต้นปีนะในช่วงปีใหม่ปี หกเก้า นะครับบอกเลยว่าสวยทุกคันแน่นอนนะครับนี่อย่างเช่นฮอนโตโยต้านะครับ Corolla Cross ก็มีเข้ามาใหม่นะผมด้านหลังก็มีเซลล์ท่านอื่นนะครับกำลังนะรีวิวเช่นกันนะแต่วันนี้เราพามาดู Accord คันนี้นะครับเพราะว่าคันนี้สวยจริงกับทะเบียนสวยๆหนึ่งแปดเจ็ดนะครับผมราคาอยู่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะรายได้ขั้นต่ำนะครับขอ สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น ขึ้นไปออกคนเดียวจบฟรีดาวน์ได้เลยเครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดสองเก้า เท่านั้นเองนะครับใครกำลังสนใจกำลังหา Accord ตัว Gen สิบโฉมหน้าสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะครับดูคลิปนี้จบแล้วจองเข้ามาให้ไวนะครับจองมาให้ไวไมล์ ห้าหมื่นหกพัน แบบนี้นานๆทีจะมีเข้ามานะครับอ่ะก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามนะช่องนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอนะรถเข้าใหม่สวยๆแบบนี้อีกเช่นเคยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับ Accord Gen สิบ ตัวนี้นะครับด้านหน้านะครับกระจังหน้าได้เป็นโครเมียมแท้ๆเลยนะครับ นี่สภาพสวยนะ ไฟหน้านะครับได้เป็นตัวไฟ Full แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะครับผมสวยงามไฟ Daylight ต่างๆมีมาให้ครบถ้วนแน่นอนนะครับนี่สวยงามนะโอ้โหพี่ดูไฟหน้าสวยๆนะครับ เหลี่ยมสันโคมหน้าฝากระโปรงนะครับผมตัวนี้ยังอยู่ครบนะครับสภาพสวยงามเลยนะใครกำลังหากำลังสนใจนะครับตัว Accord Gen สิบ ไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะครับส่วนด้านหน้านะตัวกระจกด้านหน้านะครับได้เป็นของเดิมแท้ ของ Honda เลยนะครับ ปี หกเก้า นะ ตัวภาษีหน้ารถนะครับ หมดสิงหาคมปี หกเก้า ยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้ในส่วนตัวนี้นะครับ มีกล้องบันทึกหน้ารถให้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องไปติดเพิ่มเติมเลยนะครับอ่ะและที่สำคัญคันนี้นะเพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้ทำสปาเลยคุณพี่ดูนะยังไม่ได้ทำสปาเลยนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีการล้างเลยนะครับ สภาพเข้านะ สภาพแรกเข้าคือแบบสวยกริบขนาดนี้เลยแน่นอนนะครับ อ่ะในส่วนของด้านล่างนะครับ ตัวนี้ได้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ ของเดิมโรงงานนะ ของเดิมศูนย์ Honda เลยนะครับ มาพร้อมกับยางตัว Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตูเรนซ่าด้วยนะ โอ้โห สภาพสวยงามนะครับ ส่วนเบอร์ยางตัวนี้นะครับ สองสองห้าทับห้าสิบ นะครับ อาร์ สิบเจ็ด นะ ตัวเบอร์ยางนะครับ โครงสร้างยางต่างๆนะ คุณพี่ดูหน้ายางนะครับ ไม่มีแตกลายงานะครับ นี่ ตัวนะ ดอกยางต่างๆ ยังครบถ้วนเลยนะครับ ตรงนี้ใช้งานได้ยาวๆนะครับ กระจกมองข้างของคอนนี้ของเจ้าคันนี้นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะได้เป็นสีขาวตัวตัวเดิมกับตัวรถนะครับ ไฟเลี้ยวมีมาให้นะโครงสร้างสวยๆนะครับเหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถ โดยเฉพาะของรุ่น Honda Accord นะครับจะมีนะนี่เหลี่ยมสันคมด้านข้างนะบ่งบอกเป็นตามรุ่นของเขาเลยนะครับว่าส่วนใหญ่ Accord จะมีตรงนี้นะครับผมแล้วก็มันจะทำให้ลวดลายดีไซน์นะครับมีความพรีเมียมขึ้นมาหน่อยนะครับบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะส่วนภายในนะครับตัวนี้นะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเรียบร้อยนะครับผมในส่วนของคันนี้ สภาพใช้งานนะครับผมโอ้โหเหลือล้นจริงๆนะครับสวยงามนะหน้าคอนโซลนะผมเป็นลูกลายลายไม้นะครับผมโอ้โหสวยงามมากนะครับเสา A น็อตไม่มีขยับนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเสา B หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับแผ่นเพจด้านล่างก็อยู่ครบถ้วนนะครับผมสำหรับคันนี้สปอนเม็ดอาร์ตนะครับผมเป็นอย่างไรนะครับดู นี่พี่ดูนะเรียงกันเป็นเม็ดเรียงกันเป็นแถวเลยนะครับผมสำหรับคันนี้รับประกันไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับผมคันนี้เดี๋ยวผมแจ้งตัวรถให้ด้วยนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะครับมีใบเซอร์ออกให้ครบถ้วนอย่างแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจ Accord คันนี้เดี๋ยวผมส่งตรวจรถให้ด้วยนะครับผมมีใบเซอร์รับประกันส่งให้ชมแน่นอนนะครับว่าได้ ห้า ดาวเต็มนะคันนี้นะครับทางเพชรยนต์คัดมาอย่างดีนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีก็ไม่เปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะครับหายห่วงได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับได้เป็นตัวเทอร์โบเข้ามาด้วยนะครับ บอกเลยว่าเร็วแรงแน่นอนนะครับผมสำหรับสายซิ่งทั้งหลายหรือว่าคนชอบใช้ความเร็วนะครับ บอกเลยว่าสะดวกแน่นอนนะส่วนไฟท้ายนะครับได้เป็นตัว Full แอล อี ดี เหมือนกันนะโลโก้ Accord ต่างๆมีให้ครบนะครับสำหรับตัวนี้เป็นรถของนะถ้าผู้บริหารนะผมน่าจะใช้งานมานะครับแต่ตัวนี้สวยงามนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ครบนะฝาท้ายต่างๆนะครับเดี๋ยวดูกัน สำหรับฝาท้ายนะครับโครงสร้างต่างๆเดิมๆนะแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านในนะครับตรงนี้จะแกะยากนิดนึง นะนี่มันจะมีตัวน็อตด้านในนะครับแต่ตรงนี้ได้มีทาง คิว ซี แล้วเรียบร้อยนะครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับนี่น็อตด้านในนะไม่มีขยับนะครับผมของเดิมโรงงานทั้งหมดนะตะเข็บด้านข้างซีลกาวนะครับของเดิมๆเลยนะสำหรับฝาท้ายคันนี้นะครับหายห่วงแน่นอนนะไม่มีการนะโป๊ะสีมานะครับนี่สปอตเม็ดอาร์คตรงรางน้ำด้านข้างนะครับของเดิมนะส่วนภายในนะครับโครงสร้างเดิมๆหัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับเลยนะครับ อ่ะส่วนถาดรองด้านล่างมีนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ด้านล่างนะครับนี่เป็นชุดนะผมปะยางฉุกเฉินนะแม่แรงต่างๆมีมาให้ครบนะสำหรับคันนี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากนะตัวนี้ประวัติศูนย์ด้วยนะครับผมตัวนี้การเข้าศูนย์เช็คระยะต่างๆนะครับมีใบรับประกันที่ พวงมาลัยนะผมเดี๋ยวผมพาไปดูด้วยนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ ห้าหมื่นหกพัน โลนะครับผมตัวนี้เพิ่งเช็คสภาพเพิ่งเช็คระยะศูนย์ประมาณช่วง ห้าหมื่น ต้นๆเท่านั้นเองนะครับถือว่าคุ้มนะถือว่าคุ้มเลยนะครับใครสนใจนะห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาเข้าด้านในตัวรถกันเลยนะแล้วก็สตาร์ทรถให้ชมฟังก์ชันกันนิดหนึ่งนะครับ สำหรับตัวนี้ภายในนะครับพวงมาลัยได้เป็น multifunction cruise control นะมีให้ครบนะครับ paddle shift ลูกเล่นต่างๆมีมาให้นะครับ นี่สำหรับด้านในนะครับตัวนี้หน้าปัดเรือนไมล์ไมล์อยู่ หกหมื่น อ่า ห้าหมื่น นะครับ ห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของนี่คุณพี่ดูนะครับนี่ตัวใบรับประกันของศูนย์นะครับผมตัวนี้เพิ่งเข้ามาล่าสุดนะครับคือ ห้าหมื่นห้าพัน โล นะเพิ่งเข้ามาเมื่อพันกิโลที่แล้วเองนะครับตัวนี้โอ้โหพี่จาก Honda เลยนะครับโดยตรงนะ Honda ล้วนๆนะครับหายห่วงแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะครับประวัติต่างๆนะอยู่ในศูนย์แน่นอนนะครับตรวจค้นได้นะ ในส่วนของจอกลางนะครับระบบทัชสกรีนนะมีกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับกล้องบันทึกหน้ารถตัวนี้นะครับเจ้าของเดิมติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับขอแค่ เพียงใส่ เอส ดี card เท่านั้นเองนะครับนี่แอร์เป็นออโต้นะครับผมเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับเบรกมือไฟฟ้าโหมด Eco โหมดสปอร์ตนะครับตัวนี้มีมาให้ครบคอนโซลกลางตัวนี้ไม่มีช้ำนะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะตัวนี้เดี๋ยวต้องทำความสะอาดเพิ่มเติมนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเรียบร้อยนะครับสภาพสวยงามนะระบบเซ็ตเบาะต่างๆมีมาให้ครบนะครับผมแล้วก็ตัวปุ่มปรับนะต่างๆนะครับ central lock นะตัวปรับกระจกออโต้นะครับมีมาให้ครบปรับมองข้างก็มีให้นะครับ ส่วนด้านหลังนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ด้านหลังตัวนี้เบาะด้านหลังนะครับได้เป็นดีไซน์เบาะหนังสีดำสวยงามนะครับแบบ piano black เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของนี่คุณพี่ดูนะครับ นี่แอร์ด้านหลังมีนะให้นะครับผมแล้วก็ด้านบนนะครับ เพดานนะไม่ช้ำเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะครับใครกำลังสนใจกำลังหา Accord ตัว หนึ่งจุดห้า Turbo ไปใช้งานนะครับคันนี้สวยแน่นอนเลขไมล์น้อยๆนะครับผมกับราคาที่ดีๆแบบนี้นะครับรับราคาคันนี้ไปรับคันนี้ไปใช้งานบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับแล้วก็หายห่วงเรื่องประวัติศูนย์นะคันนี้ประวัติศูนย์ชัดเจนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันเลยนะครับว่าสวยงามแค่ไหนแล้วก็มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ มารับชมต่อกันที่หน้าห้องเครื่องนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC Turbo นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ได้กำลังนะครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเลยนะสำหรับคันนี้นะครับโดยกำลังเครื่องนะต่างๆตอบโจทย์สำหรับวัยรุ่นในยุคนี้แน่นอนนะครับสำหรับโครงสร้างเครื่องนะผมตัวนี้นะตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะครับตัว Mark คิว ซี นะต่างๆยังอยู่ครบของเหลวไม่มีรั่วซึมเลยนะครับได้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วปกติเลยนะครับโดยตัวนี้นะครับเดี๋ยวทางผมมีการนะเช็คของเหลวต่างๆให้ทั้งหมดนะครับแต่ตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนมาล่าสุดเมื่อพันกิโลที่แล้วเองนะสำหรับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าหายห่วงอย่างแน่นอนประวัติศูนย์ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนแบตเตอรี่เรามีการเช็คนะค่า ซี เอ ต่างๆนะครับผมถ้าต่ำกว่าเกณฑ์เดี๋ยวทางผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างนะคุณพี่ดูกันนะครับหัวน็อตไม่มีขยับสปอตเม็ดอาร์คต่างๆเดิมทั้งหมดนะครับผมแล้วก็คานต่างๆนะไม่มีดัดแปลงนะครับผมตัวนี้ไม่มีการชนนะครับน็อตไฟอาร์น็อตฝากระโปรงด้านหน้านะครับไม่มีขยับน็อตไฟหน้าต่างๆนะครับผมน็อตคานต่างๆนะของเดิมทั้งหมดเลยนะครับโอ้โหสภาพขนาดนี้พี่สภาพขนาดนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากกับเลขไมล์แค่ ห้าหมื่นหกพัน โลนะครับ ถือว่าได้น้องๆป้ายแดงไปใช้งานเลยนะครับนี่ในส่วนของด้านในนะครับผมโอ้โหสภาพสวยงามมากนะครับใครกำลังสนใจกำลังหานะ Honda Accord ไปใช้งานนะครับเบื่อเบื่อ Civic แล้วมาดู Accord กันบ้างนะครับผมสำหรับตัวนี้แรงม้านะไม่ต่างกันเลยนะครับแล้วก็ความสวยต่างๆบอกเลยว่าพรีเมียมกว่าแน่นอนนะครับผมสำหรับ Accord หนึ่งจุดห้า Turbo ตัวนี้นะครับ อ่ะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมพี่ๆทุกท่านใครได้รับชมคลิปนี้แล้วนะครับผมถ้าใครดูแล้วสนใจนะครับผมบอกเลยนะพี่จองเข้ามาให้ไวนะผมจองออนไลน์เข้ามาให้ไวนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเท่านั้นเองสนใจซื้อสดสนใจจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะสำหรับคันนี้นะครับซื้อสดเราซื้อในนามบริษัทนะครับขอแจ้งตามตรงเลยแล้วกันราคานี้ยังไม่บวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับผมแต่ตัวนี้เรามีการต่อรองกันด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์นะครับผมบอกเลยว่าจัดได้เต็มราคากลางดีมากๆสำหรับ Honda Accord นะครับฟรีดาวน์จัดได้เต็มจัดทุกอย่างเข้าในค่างวดได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะวางดาวต่างๆก็ตอบโจทย์เช่นกันแต่ตอนนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดสองเก้า เท่านั้นนะครับผมผ่อนได้น้อยสุดคือ สามถึงสี่ ปีนะมากสุดคือ เจ็ด ปีถ้าใครสนใจคันนี้รีบจองเข้ามาพี่ติดต่อหาผมได้เลยนะครับในตอนนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาด่วนๆเลยนะครับกดเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด หก ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ศูนย์ นะครับติดต่อเซลล์น้องโอเพชรยนต์ได้เลยนะครับหรือว่า add ไลน์ผ่านเบอร์โทรนี้ก็ได้เช่นกันนะครับส่งรูปต่างๆมาได้หรือว่าอยากมาดูคันจริงมาไม่ถูกที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ทักไลน์มาหาผมเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับ Accord คันนี้นะครับย้ำอีกทีเป็น Honda Accord นะครับตัว หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับผมปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะ เฉลี่ยนะผมตัวนี้วิ่งอยู่ประมาณสักโอ้โหปีหนึ่งไม่ถึง หนึ่งหมื่น โลพี่คุ้มแน่นอนนะครับกับเลขไมล์ ห้าหมื่นหกพัน โลเท่านั้น เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะครับสำหรับวันนี้นะ Honda มือสองโอเพชรยนต์ขออนุญาตกลับลาไปก่อนนะครับสำหรับเซลโอเพชรยนต์วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับถ้าใครสนใจติดต่อโดยด่วนนะผมเพราะว่ามีคันเดียวเท่านั้นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ